ตอนนี้พี่ติ๊งเปิดคอร์สนักลงทุนรีโนเวทบ้านขายค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สนี้มีราคาเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ คอร์สนี้คุ้มมากๆ เพราะพี่ได้รวบรวมนะคะ ประสบการณ์ทั้งหมดเลยค่ะ ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีอัดแน่นมาเป็นบทเรียนให้กับลูกศิษย์ทุกคนได้เข้ามาศึกษากันนะคะ คนเนี่ยจะไม่รู้ว่าฉันจะต้องมีเงินเท่าไหร่ ฉันถึงจะเป็นนักลงทุนในหน้าอสังหาได้ ฉันมีเงินแค่นี้ฉันจะสามารถเป็นนักลงทุนได้หรือเปล่า ตลอดจนการทำ พี อาร์ Marketing ค่ะ การสร้างจุดแตกต่างในการทำธุรกิจ ซึ่งในคอร์สนี้พี่ติ๊งสอนด้วย ตลอดจนวันที่โอนที่กรมที่ดิน พี่ติ๊งก็สอน คุณคิดว่า สิบ บทเรียนเนี่ยคุ้มไหม เฉลี่ยแล้วบทเรียนละ ห้าร้อย กว่าบาท โปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่ลงเรียนเร็วโอนเร็วที่สุด สิบ คนแรกค่ะ คุณจะได้ลงสถานที่จริงหน้างานจริงกับพี่ติ๊งนะ หนึ่งวันเต็มๆนะคะ จะพามาดูบ้านทั้งหมดเลยค่ะว่าพี่ติ๊งทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ยังไม่ทำจนถึงทำเสร็จ แล้วก็ get ไอเดียต่างๆ ที่พี่จะสอนหน้างานจริงตลอดเต็มวันนะคะ หนึ่งวันสำหรับ สิบ คนแรกนะคะ ถ้าใครที่ไม่ทัน สิบ คนแรก สิ่งที่คุณจะได้โบนัสต่อไปนะคะ โบนัสที่สองก็คือว่าคุณจะได้เรียนคอร์สซูมสดกับพี่สองครั้ง และความสำคัญโบนัสที่สามค่ะ การที่คุณเสียเงินเรียนกับพี่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่คุณจะได้ต่อไปก็คือหลังจากที่คุณเรียนออนไลน์แล้ว คุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะทำอาชีพนี้จริงจังแล้ว พี่ติ๊งผมอยากจะลุย งั้นพี่ติ๊งจะจัดให้เลยค่ะ เป็นคอร์ส วี วี ไอ พี หรือคอร์ส consult นะคะ คุณสามารถเอาคอร์สเนี้ยค่ะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี้ยมาเป็นส่วนลดสำหรับคอร์ส วี วี ไอ พี ได้เลย พี่ติ๊งให้ส่วนลดนี้เต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับลูกศิษย์ที่ลงทะเบียนเรียนรุ่นแรกของพี่นะคะ